สวัสดีค่ะ พี่องุ่นTanya ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าให้โกอินเตอร์วันนี้พี่องุ่นจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ10 เคล็ดลับ ปั้นหลักขายจาก0ถึง5แสนต่อเดือนบน Etsy นะคะ หรือ 15K ขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดใครได้ 1 ล้านไปแล้วก็ขอผ่านไปก่อนเนาะอันนี้จะมาบอกเคล็ดลับกับน้องๆที่ ยอดขายไม่ไปไหน อยากมียอดขายที่เพิ่มขึ้น ยอดขายหลักพันหลักหมื่นอยู่ ก็อยากให้up step ขึ้นมาเป็นหลัก 5 แสนต่อเดือนนะคะ หรือหลักแสนต่อเดือนก็ลองดูวิธีที่พี่องุ่นจะเอามาบอกนะคะ อย่างแรกเลยนะคะคือ สินค้าต้องเป็นสินค้า handmade นะคะ อันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงเนาะ เพราะว่าพี่องุ่นขายของจับต้องได้เป็น physical product นะคะ ไม่ใช่ digital product พี่องุ่นขายของ handmade เป็นงาน handmade เป็นงานสไตล์ costume party นะคะ งานจับต้องได้ งาน handmade เนี่ยของพี่องุ่นก็คือ ดีไซน์เอง คิดเองเนาะ แล้วก็ผลิตขึ้นมาเอง แต่ว่าจะทำแบบตัวต่อตัวเลยอะค่ะ สมมติออกแบบนี้มาใช่ไหมคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็อัพลงสมมติสีม่วง แต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้สีฟ้าทำได้ไหมก็ทำได้นะคะ ไซส์ปกติพี่องุ่นจะลงไว้แค่ US 0 ถึง US 14 ก็อก จาก 32 ถึง 44 ก็ ลูกค้าบอกอก 50 ทำได้ไหม ก็ทำได้อีกนะคะ อันนี้คืองาน handmade เพราะว่าสินค้า handmade มันเป็นชิ้นเดียว มันไม่ใช่งานโหลเนาะ ก็ลูกค้ายอมจ่าย แล้วยิ่งลูกค้าถ้าเป็น plus size หรือไซส์พิเศษเนี่ยเขาก็จะยิ่งจ่ายให้เราเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาอยากได้สไตล์ของเรานะคะ อย่างแรกคือเป็นงาน handmade เนาะ แบบที่ 2 คือ เคล็ดลับที่ 2 นะคะคือขายมานานค่ะ การที่ร้านเราเป็นร้านออนไลน์ แล้วเพิ่งเปิดร้านได้เดือน 2 เดือน ปี 2 ปีเนี่ย มันก็มีผลต่อยอดขายเนาะ อย่างของพี่องุ่นก็ ปีแรก ก็ได้ประมาณ 6-7 ตัวที่เคยบอก ปีที่ 2 ก็ประมาณ 6-7 ตัวนะคะ ก็บางเดือนก็ขายแทบไม่ได้เลยเนาะ ตอนนี้พี่องุ่นก็ เริ่มปรับปรุงร้านเข้ามา ดูมากขึ้นว่าทำยังไง คือปี 2 ปีแรกขายแบบปล่อยปละละเลยแหละ ก็ทำไปแบบงั้นๆไม่มีความรู้อะค่ะ ก็ headline ก็สั้นๆ tag ไม่มี ไม่มีเลยนะคะ attribute คืออะไรไม่มีเลยค่ะ คือไม่มีเลย แต่พี่องุ่นก็เริ่มมา ศึกษาเรื่อง tag เรื่อง title นะคะ แล้วก็เอามาใส่ ในสินค้าของตัวเองค่ะ อันนี้คือการที่ขายมานานที่บอกว่าขายมานานก็คือมันมีผลต่อยอดขาย เพราะว่าลูกค้าก็จะดูรีวิวด้วยนะคะ ก็พี่องุ่นก็ขายมาประมาณ 3-4 ปีแล้วอะค่ะ ปีที่ 1ที่ 2 ก็เงียบใช่ปะแต่พอปีที่ 3 ก็เริ่มหลักหมื่น หลักแสนอะไรเงี้ยก็มันก็เริ่ม ยอดมันก็พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แบบที่ 3 นะคะ ที่ทำให้ได้ยอดขาย 500,000 up ต่อเดือนหรือ 15K up ต่อเดือนนะคะ ก็คือ พี่องุ่นมาปรับ keyword นะคะ ปรับ keyword ปรับ keyword คืออะไร ตอนแรกก็ที่บอกค่ะ ไม่มีความรู้เลย keyword คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร <laughs> ยังไง title คืออะไร ก็ใส่แบบสั้นๆ สมมติขาย skirt ขายกระโปรงก็ เป็น skirt short skirt อะไรประมาณเนี้ย สั้นๆ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ tag ไม่มีเลย ไม่มีสักอันหนึ่งค่ะ แล้วก็ 13 tag เนี่ยไม่มีนะคะ แล้วก็ title ที่บอกก็สั้นๆ เนาะ attribute ก็ไม่เคยใส่เลยค่ะ ก็อันนี้คือเริ่มเข้ามาปรับปรุงร้านตัวเองมาเอา keyword ที่คนบน Etsy ค้นหากันนะคะ ก็คือ ก็ลองไปศึกษาใน eRank เนาะ ก็ไปดูคำ keyword ที่คนค้นหาเยอะ แต่คู่แข่งน้อยๆ เอามาใส่ มันก็ได้ผลเนาะ มันก็เริ่มมีลูกค้าที่ search หาคำนี้หา keyword เนี้ย แล้วก็เริ่มมา เจอสินค้าร้านเรานะคะ ก็ทำให้ร้านเราขายได้เนาะ อันนี้คือ ข้อที่ 3 ที่บอกว่าคือการไปปรับ keyword นะคะ แล้วก็ปรับ tag ซึ่งอันนี้พี่องุ่นก็ มีเป็นคอร์สด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจ เพราะว่ามันเป็นการลงรายละเอียดที่ลึกมากๆ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลงมาเรียนคอร์สกันได้นะคะ คอร์ส Etsy Advanced นะคะ ของพี่องุ่นเนาะ เป็นคอร์สออนไลน์ อันที่ 4 ที่ทำให้ได้ยอด 15K ต่อเดือนก็คือ การเป็น Star Seller ค่ะ การเป็น Star Seller ดียังไง พี่องุ่นก็ได้เป็น Star Seller มาตั้งแต่ตุลาเนาะ ได้มาเป็นตลอดนะคะ Star Seller คือเขาจะมี 3 หลักเกณฑ์พิจารณานะคะ ก็คือการขนส่งไว ใส่ tracking number การตอบที่ฉับไวเนาะ ภายใน 24 ชั่วโมงให้ตอบลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะ inbox มากี่ข้อความก็ต้องตอบ เป็นคนสุดท้ายนะคะ ถึงจะได้คะแนน ถ้าไม่ตอบคือโดนหักคะแนนค่ะ อันที่ 3 คือการได้รีวิว 5 ดาวนะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ยเขาจะให้คะแนนที่ 95% ขึ้น ถ้าโดนตัดก็คือจะไม่ได้เป็น Star Seller ก็จะไม่ได้ ติดดาวบนร้านเรานะคะ ซึ่งการติดดาวก็มีผลต่อการมองเห็นบน Etsy นะคะทำให้คนเนี่ย Etsy Search เนี่ยเขาก็จะดันร้านเราเป็นการมองเห็นในอันดับต้นๆนะคะ แล้วก็เวลาคน search ก็จะเห็นว่า อ๋อ ร้านเนี้ยได้ดาวเด่น เหมือนร้านดาวเด่นแหละ ร้านแนะนำอะไรประมาณเนี้ย คนก็จะกดเข้ามาดูสินค้าเรา อันนี้คือทำให้พี่องุ่นได้ลูกค้าใหม่เยอะมากๆ แล้วก็คนก็ ดูว่า เอ้ย มันการันตีด้วย 3 สิ่งนี้คือการขนส่ง การตอบ inbox แล้วก็การได้รีวิว คนก็มาซื้อมากขึ้นนะคะ ต่อไปเนาะ ข้อที่ 5 ก็คือภาพถ่ายที่สวยค่ะ เมื่อก่อนพี่องุ่นจะถ่ายรูปนะ ถ่ายบนตัวเองแหละ แล้วก็ถ่ายบน หุ่นแห้งๆ ซึ่งมันก็ดูไม่สวยใช่ปะ แต่พอเรามาปรับก็เริ่มหาสตูดิโอที่ ได้งานสวยๆ เอาไปลงอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ย มันก็มีผลต่อการขายของมากๆเลย คือทำให้คนเห็นสินค้าเราแล้วก็อยากได้ ซึ่งการที่ให้นางแบบใส่ถ่ายเป็นฝรั่งเนี่ยมันก็ดูลุคดูอะไรมันก็ดูอินเตอร์ขึ้นเนาะ มันก็ดูน่าเชื่อถือทำให้ร้านเราน่ะน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ก็ดีกว่าใส่หุ่นแห้งๆ ซึ่งนึกไม่ออกเนาะว่าเวลาอยู่บนตัวคนน่ะหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ อันที่ 6 นะคะ มีสินค้าให้เลือกเยอะค่ะ ก็มีน้องๆเคยมาปรึกษาบอกว่าทำไมขายมาเป็นปี 2 ปีแล้วขายไม่ได้เลยนะคะ เขาก็ส่งลิงก์ร้านให้ดูปรากฏว่ามีสินค้าในนั้นอยู่ 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งการมีสินค้าน้อยๆอ่ะเหมือนเราเข้าไปในร้านค้าจริงอ่ะ พอเข้าไปแล้วมันมีสินค้าแค่ 2 ชิ้นเราก็ไม่อยากเข้าไปซื้อใช่ปะ แต่ถ้าร้านไหนอ่ะมันเป็นโอ้โหงานตรึมเลยงานดูน่าซื้อดูสวยวางไว้แบบ มีหลากสีหลายแบบหลายสีให้เลือกมากเงี้ยหลายแบบเราก็อยากเข้าไปเลือกชมเนาะอันนี้ร้านค้าออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะ อย่างของพี่องุ่นมีตอนนี้มีสินค้าประมาณ 230 กว่าชิ้น ซึ่ง เราก็ลงไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้ลบเลย เพราะว่าการลงสินค้า 1 รายการสินค้าเนี่ยมันใช้เวลา 4 เดือน มันเสียตังค์แค่ประมาณ 0.2 เหรียญก็ประมาณ 6 บาท 7 บาทประมาณนี้ค่ะ ซึ่งไม่แพงเลยเนาะก็ลงไปแล้วบางทีของที่ลงเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วมันก็กลับมาฮิตกลับมาขายได้ มันไม่แน่นอนเพราะว่าตลาดอเมริกาเขาเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ คนเขาหลากหลายมากๆค่ะ ก็ลงไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือไม่มีการลบเลยก็ 200 กว่าชิ้น ซึ่ง ช่วงที่พี่องุ่นขายได้ก็คือเดือนแรกก็ลงไปประมาณ 30 ชิ้นนะคะ มันก็ขายได้น้อยเนาะเพราะว่าของมันมีน้อย ตอนนี้วิธีแนะนำก็คือ ให้เราสมมติเรามี เสื้อยืดสมมติเสื้อยืด เป็นรูปหัวใจนะสมมตินะสีแดง เราก็อาจจะลงเป็นสีเหลือง สีชมพู สีขาว สีเลือดหมูอะไรเงี้ยคือลงหลายๆ listing แต่เป็นรายการเดียวค่ะทำให้ดูสินค้าเราเยอะน่าสนใจน่าซื้อนะคะ อันนี้ก็ สำหรับคนที่ มีของน้อยๆนะคะ ก็ใช้วิธีกระจายเอาก็ได้แทนที่จะลงแค่1รายการแล้วบอกว่ามีสีแดงสีดำสีเหลืองสีชมพูให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูน้อยไปพี่องุ่นก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันคือสมมติเกาะ อกของพี่องุ่นใช่ไหมคะก็จะลงไปเลยค่ะสมมติมีอยู่10สีก็ลงไป10 listing 10 รายการสินค้าประมาณนี้เลยนะคะ ข้อที่ 7 นะคะที่ทำให้ พี่องุ่นมียอดขายที่จากหลักศูนย์ขึ้นมาเป็นหลัก 500,000 up ต่อเดือนนะคะ คือการจัดโปรโมชั่นทุกเดือนค่ะ ทุกๆสิ้นเดือนนะคะ 30 31 1 2 3 4 5 6 7 เงี้ย ก็ประมาณ 7 วันถึง 10 วัน พี่องุ่นจะจัดโปรโมชั่นทุกเดือนเลยค่ะ ก็จะจัดประมาณ 10% เนาะ อันนี้เป็นการจัดแบบ เหมือนกับล่อใจลูกค้าแหละ <laughs> ต้นเดือนเงินเดือนออกอะไรประมาณเนี้ย ก็จัดโปรโมชั่นให้เขาเพื่อให้เขาเข้ามาช็อปสินค้าร้านเรานะคะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือการตั้งราคาเราก็ควรตั้งราคาให้มัน เผื่อไว้ด้วยเนาะ เผื่อการลดการอะไรเงี้ย เพราะว่าที่รู้ๆเนาะว่า Etsy เนี่ยก็หัก 5% แล้ว PayPal อีก 5% เนาะ ถ้า Etsy ปกติ 5% เนี่ย ถ้าโดน Offsite Ad ก็อาจจะโดน 12-15% ดังนั้นเราก็ควรตั้งราคาให้มัน cover ให้มันครอบคลุมค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ ลดแล้วไม่เข้าเนื้อนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่าต้องไม่เข้าเนื้อนะคะ ข้อที่ 8 ก็คือ ลงของใหม่ตลอดเวลาค่ะ การที่ร้านเรามีเหมือนกับเป็นการ active เป็นการแบบมีของใหม่ลงอะไรเงี้ย Etsy Search เนี่ยเขาก็จะเอารายการสินค้าใหม่ๆเราเนี่ยค่ะไป test ให้ลูกค้าใน Etsy ดูอะค่ะว่ามัน work ไม่ work มันก็มีผลแต่ว่าคือ ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้แบบดูเหมือนร้านเนี้ยมัน มีสินค้าใหม่ๆ มีของใหม่ๆ เพื่อให้ที่บอกอะค่ะ Etsy Search จะจับรายการสินค้าไป test กับลูกค้าใน Etsy ว่าสินค้าเรา work ไม่ work อาจจะ test แค่ 2-3 ชั่วโมงหรือวัน 2 วันอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ดีมากเลยที่ทำให้ เหมือน ร้านแบบเหมือนไม่นิ่งๆอะค่ะ ก็มีของใหม่เข้ามาตลอดอะไรประมาณนี้ ก็พี่องุ่นก็พยายามจะลงอาทิตย์ละ 2-3 ชิ้นนะคะ หรือว่า ช่วงเราขายดีๆ แล้วก็ renew บ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็มีผลต่อ การจัดอันดับการเก็บคะแนนของ Etsy Search นะคะ ก็หรือว่าช่วงที่พี่องุ่นออกคอลเลกชันใหม่ๆ แบบประมาณ 20 ตัวก็ลงทุกวันเลยค่ะ ลงมันทุกวันเลยค่ะ จะได้บอกว่าดูแบบร้านคึกคัก active อะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ ที่ทำให้เราได้ยอดขาย 15K up ต่อเดือนก็คือ การร่วมโปรโมชั่นกับ Etsy ค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยอะที่พี่องุ่นเข้าร่วม Black Friday นะคะกับ Christmas ซึ่งทุกปีเนี่ยไม่เคยทำกิจกรรมร่วมกับเขาเลยค่ะ เขาเซลล์กันเราก็ไม่เซลล์เลยค่ะ เขาทำอะไรเราก็นิ่งๆ ปล่อยร้านนิ่งๆ เฉยๆไป แต่ปีนี้พี่องุ่นเข้าร่วมนะคะ ปรากฏว่าการเข้าร่วมของเราก็คือ ต้องลดให้มันมากกว่า 10% ซึ่งจริงๆเขาอะ Etsy อยากให้ลดถึง 20% แต่พี่องุ่นลดไปแค่ 15% ซึ่งมันก็มีผล ต่อการขายของช่วงนั้นมากๆ ช่วง Black Friday ก็คือ ออเดอร์เข้ากระหน่ำมากๆนะคะ วันละ10ออเดอร์ 3-4 ออเดอร์อะไรเงี้ยทุกวันเลย ตอนนั้นทำกันแทบไม่ทันเลยนะคะ ก็อันนี้มันมีผลจนถึงคริสต์มาสเลย ซึ่งคนซื้อเป็นของฝากของขวัญกันนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นอีกเทคนิคนึง ข้อที่10 อันนี้มันเป็นนามธรรมนิดนึงเนาะ แต่ว่า ก็อยากจะบอกกันอะ ร้านพี่องุ่นเนี่ยที่ ได้ยอดขายดีๆ มีลูกค้าบอกต่อเนี่ยค่ะ คือข้อที่10เลยคือ การที่มองลูกค้าเป็นผู้มีอุปการะคุณนะคะ ไม่ได้มองเป็นศัตรูนะคะ มองเป็นศัตรูยังไงเมื่อก่อนพี่องุ่นก็เป็นเนาะ พอลูกค้ามาบอกว่าอันเนี้ยของพัง เราก็คิดไว้ก่อนโอ้โหขี้โกงจะเอาเงินคืนหรออะไรเงี้ย เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าอันเนี้ยของไม่ดีไม่มีคุณภาพจะคืนของอะไรเงี้ย ก็ ตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบ เซ็งกับลูกค้าอย่างเงี้ยทำไมเจอลูกค้าไม่ดีขี้โกงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็บางทีก็มีเรื่องกันแบบคุยกันทะเลาะกันแต่เช้าจนถึงเที่ยงอ่ะ ซึ่งสุดท้ายเราก็ เสียลูกค้าเนาะ เอาจริงๆอ่ะ ต่อให้เราเถียงชนะ แต่เราก็แพ้ลูกค้าอยู่ดี เพราะลูกค้าก็ไม่ซื้อของร้านเรา แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมุมมองพลิกหมดเลยค่ะ พี่องุ่นจะมองว่าลูกค้าคือผู้มีอุปการะคุณ สินค้าเราเป็นสินค้าออนไลน์อ่ะ มันไม่เห็นของอ่ะ ดังนั้นเขาก็อาจจะคิดว่าชุดเรา เป็นอย่างนี้หน้าตาแบบที่เขาคิดไว้นะ ดูรูปแล้วคิดว่ามันตามจินตนาการเขาแหละ แต่พอไปได้รับจริงๆมันอาจจะไม่ถูกใจเขาหรืออะไรเงี้ย ก็พี่องุ่นก็ จะมองว่าอ๋อถ้าเกิดเขามีปัญหา เดี๋ยวเราช่วยเขาแก้ไขดีกว่า ก็มองว่าเขามีปัญหาอะไรล่ะ อย่างเช่นสมมุติส่งไปไซส์ไม่ตรง ซึ่งไซส์เนี่ย เขาอาจจะวัดมาไม่ถูกต้องหรืออะไรเงี้ย แต่เรารู้เพราะเราเช็คไซส์ อย่างสมมติลูกค้าสั่งมาไซส์พี่องุ่นเนี่ย ก็พี่องุ่นก็จะลอง test ก่อนที่จะส่งไปมันก็พอดีเนาะ แต่ลูกค้าบอกไซส์ไม่ได้มันหลวมไปอะไรเงี้ย ก็ เรารู้แล้วแหละว่าลูกค้าบอกไซส์ไม่ตรง ซึ่งการจะไปเถียงเขาว่าเขาบอกไซส์ไม่ตรงเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ มันก็ไม่มีทางชนะนึกออกปะ ก็เลย วิธีคิดใหม่ของพี่องุ่นก็คืออ๋อแล้วให้เราช่วยยังไงได้บ้างล่ะ ก็ขอโทษเขาก่อนเนาะ ขอโทษเขาว่าขอโทษกับความผิดพลาดอันนี้ของเราเนาะ ยังไงเราผิดไว้ก่อนไม่เป็นไร <laughs> แล้วก็ขอโทษ ก็บอกเขาว่าอย่างนี้ได้ไหม คุณเอาไปแก้ที่บ้านคุณได้ไหม เดี๋ยวเราลดให้ 10-20% อะไรอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าเขาเป็นคน nice เป็นคนน่ารัก เขาก็จะยอมนะ รับเงินส่วนลดตรงเนี้ย เพื่อเอาไปซ่อมบ้านเขา หรือบางคนก็ส่งกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็บอกว่าส่งกลับมามันก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะ ค่า บางทีต้องเสียภาษีเสียอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง พี่องุ่นก็ถ้าเขาส่งกลับมาพี่องุ่นก็ ทำแล้วก็ส่งไปให้เขาค่ะบางทีเจอลูกค้าแบบ เรื่องเสียภาษีอย่างเงี้ยอย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสหรือสเปนเยอรมันเงี้ยลูกค้า เขาโดนเก็บภาษีเงี้ยบางทีพี่องุ่นก็ ออกให้เนาะแล้วก็ไปขอเก็บจากเขาบางคนก็ไม่ให้ส่วนใหญ่ไม่ให้เนาะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการ หักกำไรจากร้านเราไปแล้วกันอะไรเงี้ยคือจะมองอย่างนี้มากกว่าแล้วเราทำให้เราขายของแบบไม่เครียดด้วยแบบ พอมีปัญหาเข้ามาเราก็มองโอเค มาช่วยลูกค้าแก้ปัญหาดีกว่ามันแบบ ดูซิว่าเขาจะ ต้องการอะไรอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะก็อันนี้คือ10เคล็ดลับที่จากยอดขายหลักศูนย์เนาะถึงยอดขายหลัก 500,000 อัพต่อเดือนซึ่ง พี่องุ่นก็รวบรวมมาจากประสบการณ์แล้วก็บอกหมดเลยเนาะว่าทำยังไงก็ยังไงขอให้น้องๆเนาะ ที่ขายของบน Etsy เนาะได้ยอดปังๆรัวๆนะคะก็ถ้ามีเคล็ดลับอะไรเด็ดๆดีๆเดี๋ยวพี่องุ่นก็จะเอามาบอกทุกคนอีกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการเรียนคอร์สออนไลน์นะคะคอร์สสำหรับคนที่มีร้านอยู่แล้วเนาะพี่องุ่นก็มีคอร์ส Etsy Advanced เนาะก็อันนี้จะเป็นมาบอกเทคนิคหมดเลยเทคนิคแบบหา keyword ถ่ายรูปที่ไหนถูกและดีอะไรเงี้ยแล้วก็ ขนส่งที่ไหนที่ทำให้เราได้เป็น star seller เนาะอันนี้จะบอกเคล็ดลับแล้วก็วิธี ที่พี่องุ่นใช้และได้ผลซึ่งบางอันเนี่ย ก็มันเป็น detail ที่เอามาบอกข้างนอกไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นเคล็ดลับที่พี่องุ่นเจอมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดในคอร์สเนาะ ก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคน 2565 นะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ